ชีวิตปัจจุบันของแอฟและสงกรานต์กลับมาคุยกันแล้วค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านของสาวแอฟทราบว่าอดีตสามีนั้นต้องเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เธอและลูกเองก็ได้ส่งการ์ดไปอวยพรให้อดีตสามีด้วยแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาตามกัน เป็นนางเอกสาวสวยที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ สาวแอฟทักษอรนั่นเองค่ะก้าวเข้าสู่วงการโดยเธอนั้นเริ่มจากการเป็นนางเอกช่อง3ด้วยความที่สวยโดดเด่นของเธอทำให้ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งซึ่งหลังๆมาเองเธอก็เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงค่ะ มีผลงานละครออกมาให้ติดตามกันอย่างมากมาย แน่นอนว่าฝีไม้ลายมือของเธอนี้ก็ยอดเยี่ยมและเป็นที่ประทับใจอย่างมากค่ะ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะสำหรับเจ้าตัวแล้วหลังจากที่เรื่องราวนี้ผ่านมา ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีเตชะณรงค์ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวกลายมาเป็นโสดนั้นก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่การดูแลและทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ยังคงทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ต่อมาในขณะที่ลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องปีใหม่ค่อยๆโตขึ้นนั้น หลายๆสิ่งหลายอย่างก็มาเติมเต็ม ลูกสาวเองก็เป็นฝ่ายที่ดูแลคุณแม่แอฟได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ เติมเต็มความสุขให้กับแม่แอฟค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของสงกรานต์เตชะณรงค์นั้นเกิดประสบอุบัติเหตุนะคะ ขี่รถจักรยานไปชนท้ายกระบะค่ะ ซึ่งทำให้ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่น้อยเลย ต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลากว่า 7 ปีที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อมาทางด้านของอดีตภรรยาและลูกสาวก็เขียนการ์ดเป็นการส่งอวยพรให้กำลังใจซึ่งหนุ่มสงกรานต์เองก็ได้มีการนำการ์ดที่ได้รับนั้นโพสต์ลงผ่านทาง IG Story พร้อมกับในด้านของคุณปู่ไพวงษ์เองก็บอกให้ได้ฟังด้วยว่าหนุ่มสงกรานต์เมื่อได้รับการ์ดแล้วรู้สึกน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวล่าสุดแอฟเองก็เปิดใจว่าน้องปีใหม่รู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อมากๆ จึงได้วิดีโอคอลไปสอบถามอาการตลอด ทั้งนี้เธอก็มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มสงกรานต์อยู่บ้าง เธอเองก็ถามอาการของเขาเช่นกัน ส่วนในเรื่องของการ์ดเห็นว่าลูกสาวของเธอเขียนอวยพรให้กับคุณพ่อเธอก็ขอเขียนด้วย เห็นได้ว่าเธอกับอดีตสามีก็ทำเอาแฟนคลับรู้สึกประทับใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ถึงแม้จะเลิกลากันไปแต่ยังคงมีมิตรภาพที่ดีอยู่นั่นเองล่ะค่ะ